แบบนี้
เราไปฟังมุมมองของพี่ทวีหน่อย <laughs> พี่ทวีว่าไงพี่ทวีดูท่าทางพี่ทวีก็ไม่ซื้อหวยเดี๋ยวไม่ใช่ลูกค้ากองสลากเลย ท่าทางจะมีผม
เออ
ค้าอยู่คนเดียว
ไม่ใช่ลูกค้าครับไม่ใช่ลูกค้านะฮะ
<laughs> ครับ
คือ แต่ฟังคุณสุปันซึ่งบอกว่าไม่เล่นหวยเหมือนก็ไม่น่าเชื่อนะฮะ
อ่าฮะ
คือค่อนข้างชัดเจน
โอ้ยพี่นี่มี
นะชัดเจน
ทำการบ้านมาพี่วันนี้
ครับ
<laughs> คือเรื่องนี้นะมันมองไปอย่างอื่นไม่ได้อะฮะคือคงต้องมองไปเรื่องการเมือง
<laughs> ครับ
นะฮะ
อืม
อันนี้หมายถึงว่าชาวบ้านเองทั่วไปนะไม่ใช่ในฐานะสื่อหรืออะไรอย่างมอง
ครับ
ชาวบ้านเองเขาก็รู้เป็นเรื่องการเมือง
อืม ครับ
ว่าไอ้กรณีอย่างนี้ของคสช.ไม่ใช่เพิ่งเกิด
อ่าฮะ
จำได้ไหมมาใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นไปพยายามไปยุบอบจ.ไปปลดอบจ.คนนั้นคนนี้
อ่าอ่าอ่าครับ
นะจากโครงการต่างๆไปยุบสกกทมเอาคนตัวเองเข้าไปเสร็จแล้วพอตั้งพรรคการเมืองมาก็ไปบีบเขา
ครับ อืม อืม ครับ
ไปที่รู้กันนะว่าไปบีบเขาถ้าอยู่เข้าพรรคนี้นะ
อืม
คุณก็จะหลุด
อืม
นะ
อืมอืมอืม
คือผมคิดว่ามันทำให้ประเทศชาติเสียโอกาสมาก
ครับ
นะเพราะอะไรฮะถ้าเขาผิดไม่ต้องควรต้องทำตามกระบวนการกฎหมาย แต่ใช้อำนาจในการต่อรอง
อืม ครับ
ในกรณีของหวยมังกรฟ้าเหมือนกัน
อืม
ใครก็รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง
ครับ
นะหมายถึงว่า
ทำไปเพื่ออะไร
ทาง
อ่าฮะ อืม
ซึ่งตอนที่เขาอยู่ร่วมรัฐบาลกับคุณเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมไม่จัดการ
อ่าไม่จัดการครับ
ก็หวยมังกรฟ้าไม่ใช่เพิ่งเกิด2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก่อนเกิดมานาน
เออ ใช่หลายปีแล้ว
มีโฆษณานะมีโฆษณาชัดเจนมีออฟฟิศชัดเจนใหญ่โตมโหฬาร
ครับ อืม
นะเป็นสปอนเซอร์ฟุตบอล
ครับ
นะเป็นสปอนเซอร์ฟุตบอล อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ทำไมไม่ตั้งข้อสังเกตนะ
อืม
แล้วมาจัดการไอ้ตอนที่ คนที่คุณกล่าวหาที่คุณคิดว่าเขาอยู่เบื้องหลังอ่ะ
ที่เขาแยกตัวไป อยู่ฝ่ายตรงข้ามคุณนะฮะ
นะฮะ คือที่คุณเขาคิดว่าเขาอยู่ เป็นฝ่ายตรงข้ามคุณเนี่ยไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่ได้หนุนคุณแล้วอะไรต่าง
ครับ อืม อืม
ผมคิดว่ามันคือพอเอาการเมืองเข้ามาจับเนี่ย มันไม่ต้องพูดถึงว่ารังแกกันโดยที่ไม่ถูกต้องตามกระบวนการกฎหมายหรอกนะ
ครับ
มันพูดถึง การเสียโอกาสของคนอีกกลุ่มคนที่ขายของคนที่เขา
อืม
เป็นอะไรฮะเป็นคนค้าขายกับมังกรฟ้าเป็นต่างๆนะอันนี้คือตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
มันมีมานานแล้วทำไมคุณทำถ้าไม่ใช่เรื่องการเมือง
อืม
ที่สองคือความไม่เท่าเทียม
ครับ
นะ
อืม
ความจริงมีหลายราย นะฮะ แต่เป้าเนี่ยไปอยู่ที่มังกรฟ้าเป็นหลักแต่ตอนหลังโดนกระแสโจมตีนะฮะ
อ่า ครับ
ถึงจะมารายอื่น
อื ม
นะซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันก็ไม่แฟร์ถ้าเกิดในฐานะผู้บริหารประเทศ นะฮะ
ครับใช่
เรื่องการขายหวยเกินราคาเนี่ยผมคิดว่า
อืม
มันมีมานาน
อืม ครับ
ไม่มีแพลตฟอร์มมันก็เกินราคามาแล้ว
ใช่
นะฮะ
ใช่
ไอ้เรื่องอย่างนี้บางทีมันเข้าใจได้นะเพราะว่าในส่วนหนึ่งของหวยมันมีความเสี่ยง
ครับ อืม
หนึ่งเขาซื้อมาแบบซื้อขาดอ่ะ
ครับ
และไอ้เลขส่วนหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่
เลขส่วนหนึ่งมันเป็นเลขที่ขายไม่ได้
เออ ไอ้ 03ตัวใครอยากซื้อ
ก็ต้องมาค้ากัน
<laughs> ใช่ไหม
นะ
03 ตัวอย่างเงี้ย
03 ตัว
<laughs> ครับ
ซึ่ง มันไม่รู้ว่าในกี่สิบปีมันจะโอกาสจะเกิดใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
นะฮะ
อ่าฮะ
มันเป็นความเสี่ยงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคล้ากันไป
ครับอืม
นะผมคิดว่ามันก็เป็น คือให้เขาลงทุนคือธุรกิจหลายๆอย่างก็ต้องอย่างนี้แหละมันกระจายความมันก็ต้องมาเฉลี่ยความเสี่ยงกัน
อืม
นะฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันผมถามนิดนึงอ่ะทำไมรัฐบาลชุดนี้เนี่ยฮะ
อืม
เอาจริงเอาจังกับเรื่องหวยมาก
ครับแต่ไม่เคยสำเร็จนะ
ครับตั้งแต่มีคสช.มา
ครับ
ตั้งผบ.ทบ.มาเป็นประธาน
อืม
นะฮะ ก็ตอนหลังก็มีไม่ก็เปลี่ยนคนมาแต่ก็เป็นทหารในวังวนของตัวเอง
ครับ อ่าอ่าฮะ
ในขณะเดียวกันบอร์ดกองสลากที่เงินเดือนหลายแสนสิทธิประโยชน์มหาศาลเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้ก็ยังมีการตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมา
อืม อืม อ่า
ถามว่ารัฐสูญเสีย ตรงนี้ซึ่งก็เป็นเงินภาษีของประชาชนไปเท่าไหร่แล้ว
อืม ครับ
และความจริงเนี่ยมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะ
อ่าฮะ ครับ
มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคกับผู้ขายเขาตัดสินใจ
อืม อืม ครับ
นะเขา
อืม
พร้อมจะซื้อก็ ทำไมต้องมาซีเรียสของตอนนี้น้ำมันแพง
อืม อืม
มันปาล์มแพงในเชลแพงแล้วยังขาดอีก
ครับ ครับ
ของหลายอย่างเนี่ย
อืม
นะขาดแคลนราคาแพงเนี่ย
อืม
รัฐบาลชุดนี้ไม่เคยสนใจแต่สนใจแต่เรื่องหวย
ครับ
แล้วคนทั้งประเทศไม่ได้มีใครซื้อหวยทั้งประเทศ
อืม อืม
มันก็มีคนอยู่ ไม่ก็หลายล้านคนนะแต่ไม่ใช่ทั้งประเทศ
ครับอ่าฮะ
แต่คนที่ซื้อสินค้าจำเป็นเนี่ย มันมีทั้งประเทศ
ครับ อืม
แต่รัฐบาลกลับไปให้ความสนใจการขายหวยทุ่มเททรัพยากรบุคคล
อืม
นะทุ่มเทงบประมาณ ในการจัดการกับเรื่องนี้แล้วก็จัดการไม่เคยได้อย่างที่คุณศักดิ์ชัยพูด
อืม ครับ อ่า อ่าฮะ
คือมันฝังรากลึกไปแล้วนะผมคิดว่ามัน
ครับ
เป็นเรื่องที่ไร้สาระมากที่รัฐบาลมาจัดการแต่เรื่องหวยอย่างเดียวไร้สาระมาก
ครับ
นะฮะ
อืม
คือจำนะตอนคุณทักษิณเอาหวยบนดินขึ้นมาเนี่ยก็ยังมีหลักเหตุมีเหตุมีผลมากกว่านะ
อ่าฮะ ใช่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 
นะฮะ อันนั้นจะแก้หวยเกินแก้หวยอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ใช่ อันนั้นทำให้หวยนี่ขายตามราคาและต่ำกว่าราคาเลยนะ
ใช่
เออครับ
คือมันไม่ต้องใช้เอาความมั่นคงไปจัดการนะไม่ใช้กองกำลังจัดการไม่เอาคือรัฐบาลนี้นะเน้นเรื่องความมั่นคงมาจากทหารเนี่ยนะ
เออฮะ ครับ อืม ครับ
จะเอาเรื่องของความมั่นคงเรื่องของอำนาจไปจัดการกับปัญหาหลายๆอย่าง
อืมครับ
อย่างนี้ตามหลักเศรษฐศาสตร์นะฮะ
อืม ใช่
อย่างคุณสุปันบอกว่าเอ้ยงั้นก็เพิ่มคนขายเยอะสิ
เออฮะ
มันแข่งกันน่ะ
ครับ
โอเคผมเห็นด้วยคุณศักดิ์ชัยว่าผู้ผิดรายเดียวมันคงแต่คงสองรายไม่ได้หรอกนะแต่ว่าทำยังไงอ่ะ
อืม คือประเด็นนี้นะประเด็นที่คุณสุปันเปิดประเด็นเนี่ยปล่อยให้เกิดการแข่งขันเนี่ยนะ
นะ
สถานะของสำนักงานสลากต้องเปลี่ยนพี่ทวี
อืมใช่ใช่
คือมันเป็นไปได้คือสถานะกองสลากเนี่ยต้อง
อืม
ถอยตัวเองออกมาเป็นผู้คุมกฎ แล้วก็ให้สัมปทาน
อืม
กับ
อ่า
แต่ละภาคเลยว่าเฮ้ยภาคเหนือคุณประมูลมาแล้วคุณไปผลิตแล้วขายในพื้นที่ภาคเหนืออีสานประมูลมาใครได้แล้วเขาจะไปดูแลกันเองพี่ทวี
อืม
คือกรณีแบบนี้เนี่ยสำนักงานสลากเลิกเป็นผู้ผลิตหวยให้สัมปทานกับเอกชนผลิตหวยแล้วคุณเป็นคนคุมกติกา
อืม
ผมกำลังนึกถึงฮ่องกงพี่ทวีคุณสุปันแล้วก็แฟนๆรายการ
อืม ครับ อืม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 
ฮ่องกงเนี่ยผมว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนะ ที่ รัฐบาลเนี่ย ให้เอกชนพิมพ์แบงค์ นะครับ
อืม
และไม่มีประเทศไหนในโลกที่ให้เอกชนพิมพ์แบงค์นะแล้วเขาบริหารปริวัติเงินตราได้ยังไงอ่ะ Standard Chartered กับอีกค่ายหนึ่งเนี่ยฮ่องกงเซี่ยงไฮ้แบงค์เนี่ยเป็นคนพิมพ์แบงค์นะ
เออ
ลองไปดูเหอะธนบัตรฮ่องกงเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลจีนไม่ใช่รัฐบาลฮ่องกงแต่ว่าเป็นธนาคารเอกชน เขายังทำได้เลยไอ้เรื่องลอตเตอรี่เนี่ยมันขี้หมามากถ้าคุณคิดจะแก้จริงๆ
อืม อืม
นะฮะคือปฏิรูปเปลี่ยนสถานะของสำนักงานสลากสมัยนะครับแล้วประเด็นเรื่องที่
เออ
ราชการแพ้คดีให้กับมังกรฟ้าเนี่ยอย่างคุณสุปันพูดถึงเนี่ยเรื่องของเฮ้ยชดเชยสำหรับ ผู้ค้าที่ถูกตัดโควต้าไปเนี่ยผมก็กลับไปย้อนดูนะโควต้าเขาโดนหั่นไปตั้งแต่ เมษายนนะคุณสุปันพี่ทวี
ครับ
เมษายนเนี่ยแล้วโควต้าที่หั่นไปกี่ราย 8,000 รายลองเอา
อืม
8,000 เนี่ยคูณด้วย5เล่มนะผมลองคูณเนี่ยก็คือ 40,000 เล่มและ 40,000 เล่มเป็นจำนวนสลากเท่าไหร่4ล้านฉบับ4ล้านฉบับ ที่ ถูกตัดโควต้าแล้วไอ้4ล้านฉบับเนี่ย เอาไปประเคนให้ใครล่ะ
ฉบับละ10 บาท แล้ว
คือใครได้ไปอ่ะในเมื่อคนเดิม
ฉบับละ9 บาท
8,000 รายถูกตัดไปเนี่ยไอ้4ล้านใบนี้ไปอยู่กับใคร
ผู้ที่ยื่นขอโควต้าใหม่ผู้ที่ยื่นขอใหม่ไงเขามีผู้ที่ยื่นขอใหม่เข้ามา
มันก็เป็นปริศนา อ่าฮะ ครับ
คือผมเห็นด้วยกับคุณศักดิ์ชัยนะ
เนี่ยไง ครับ
แต่ก็จะมีพวกดัดจริตบอกว่าเฮ้ยมอมเมาประชาชน
เอาก็คุณก็กำหนดกติกาสิครับใช่ไหมก็คือ
เออ อืม
ยกระดับสำนักงานสลากไม่ต้องมาเป็นผู้ค้าเอง
อืม
คุณเป็นคนคุมกติกาแล้วคุณก็วางกติกาสิครับแล้วก็เปิดให้เอกชนเนี่ยเขาเข้ามาแข่งราคากันแล้วคุณก็กำหนดว่าห้ามขายเกินราคานะถ้าขายเกินราคาก็ฟันเอกชนที่ได้สิทธิ์ในการผลิตไป
มี สมมติว่าเรา
ผมว่าเขาก็จะดูแลกันเอง
สมมุติอย่างนี้คุณศักดิ์ชัย
ครับ
ก็สมมุติว่าตอนนี้เรามีโควต้าผลิตอยู่มากี่ล้านใบใช่ไหมครับตั้ง
100 ล้านใบ
100 ล้านใบนะ
ครับ
100 ล้านใบแบ่งเป็น4ภาคเนี่ย
อืม ครับ อ่าฮะ
ภาคละ25
ครับอ่าฮะ
แล้วก็แต่ละคนก็ไปตั้งรางวัลของตัวเองโดยที่กองสลากเป็นตัวมีส่วนร่วมกำหนดแล้วบริษัทที่ได้สัมปทานไปต้องเอาเงินรางวัลมา เอาเงินมาค้ำประกันด้วยนะว่าคุณจะต้องจ่ายที่กองสลาก
ใช่ใช่ใช่ก็ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันก็จะ
ผมว่ามันแก้ได้ถ้าตั้งใจแก้จริงๆ
แล้วมันก็จะไปแก้ปัญหาที่พี่ทวีบอกมันก็จะมีพวกดัจจริตวรัฐมอมเมามันมอมเมายังไงอ่ะก็ใช้โควต้าเดิมเนี่ยจำนวนเดิมเนี่ยพิมพ์
ครับ อืม อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
แต่ให้เอกชนเข้ามาสัมปทานเป็น4 ภาค
ครับเออ
ถ้าจะบอกว่าการบริหารจัดการแบบนี้เป็นเรื่องมอมเมามันก็มอมเมากันมาตั้งแต่บรมสมกันตั้งแต่มีกองสลาก
<laughs> ใช่
นะแต่ก่อนนี้ มี10 วันออกครั้งด้วย
อืม อืมใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วตอนนี้เหลือ2
ใช่
ครั้งใช่ไหม
ใช่ออกเดือนละสองครั้งแต่ก่อน
และอีกเรื่องนึงนะผมว่า ไอ้รางวัล30 ล้านรางวัลเยอะๆกับคนคนเดียวผมก็เลิกเถอะ
ครับ
กระจายรางวัลเอาพอหอมปากหอมคอจะกระจายให้คนไปทั่วถึงเถอะ
อืม อ่าฮะ
นะฮะนี่คือโอ้โหผมเห็นบางคนซื้อกันเป็นหมื่นงวดละหมื่นละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม อืม
คือกระจายอะไรกระจายให้รางวัลมันมีความแบบไม่ใช่โดดแต่แบบว่าโอ้โหซื้อทีบางคนต้องซื้อได้
อ่าฮะ อืม
30 ล้านอย่างเงี้ยนะผมว่าแล้วในที่สุดพวกนี้ก็ไม่
ครับ
ก็จนเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะ ผมว่าเนี่ยปัญหาของมังกรฟ้าหรือปัญหาของกองสลากพลัสหรืออะไรต่างๆเป็นพวกแพลตฟอร์มทั้งหลายเนี่ย
ใช่ใช่ อืม ครับ
ยิบจ้อยมากเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับโครงสร้างของกองสลากที่เป็นปัญหา
อ่า
อย่างที่คุณสุปันพูดถึงเนี่ย
ครับ
คุณต้องมาล้างแต่พวกโควต้าต่างๆนะอันนี้เห็นด้วยเพราะอะไรฮะผมถามว่าโควต้าของอันนี้ถ้าพูดไปก็จะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับว่าคนพิการเนี่ยผมถามว่าคนพิการเนี่ยได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าหรือคนพิการที่เป็นมาเฟีย
อืม อืม ครับ
หรือคนที่อยู่ข้างหลังคนพิการเนี่ย
อืม ครับ
ผมทราบมาว่าเนี่ยตอนที่เวลาเอารายชื่อคนพิการทั่วประเทศมาขอมาต่อรองเนี่ยนะจ่ายหัวละ
อืม
3,000 บาทแล้วก็
ครับ
นะฮะแล้วก็ทีเดียวจบแล้วก็ที่เหลือก็คือเอาโควต้าแต่เอาชื่อพวกนั้นมา
อืมแล้วมันไปไหน
นะ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีโควต้า
ใช่
เออ
ที่ผู้ว่าวิ่งไปอยู่จังหวัดใหญ่ๆกันวิ่งเต้นก็เพราะ
แล้วผู้ว่าใคร
ตรงนี้แหละครับ
ครับ
นะเพราะว่าจังหวัดใหญ่ก็โควต้าเยอะหน่อย
อืม ครับ
นะฮะก็เคยทำให้แข่งขันกันคือยิ่งใกล้เกษียณนี่ขออยู่จังหวัดใหญ่ๆเพราะว่าโอกาสสุดท้ายแล้ว
อืม <laughs>
สังเกตไหมฮะที่สำนักข่าวอิสราเขาเปิดเผยตัวเลขของผู้ว่าของข้าราชการอะไรต่างผู้ว่าหลายคนมีเงินเป็นร้อยล้านน่ะ
เออฮะ อืม ครับอืม
แล้วประวัติผู้ว่าแต่ละคนก็ส่วนใหญ่ก็มาจากคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะฮะก็เพราะกองสลาก
ครับ อืม
ฮะ
อืม
คือแทนที่จะเอาเงินตรงนั้นมาพัฒนาจริงๆนะฮะ
ครับ
เป็นโควต้าเป็นอะไรต่างผมว่าต้องมาแก้ตรงนี้ก่อนปัญหาไม่อยู่ที่แพงไม่แพงปัญหาที่ว่ามีเสือนอนกินจะทำยังไงแค่นี้เองอ่ะ
อืม ครับ อืม
จะแก้ยังไง
ครับ
นะฮะ
แก้ปัญหาภายในตัวเองก่อน
มันต้องรื้อโครงสร้าง มันต้องรื้อโครงสร้างนะ
อ่า ครับ
ต้องปรับโครงสร้างรื้อโครงสร้างจัดสรรกันใหม่ นะฮะพวกเสือนอนกินทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ที่ร่ำรวยกันมาเนี่ย
ใช่
โอ้โหผมเคยฟังจากอดีตผู้อำนวยการกองสลากเล่าให้ฟังเมื่อสัก10 ปีที่แล้วสมัยยังทำเป็นสื่ออยู่
ครับ อือฮึ อืม
โอ้โหผมคิดว่า ฟอนเฟะมาก
ครับอืมแล้วก็ยังฟอนเฟสต่อไป
ฟอน ครับ
อ่าฮะ
เนี่ยเราก็จะมาเล่นอย่างนี้แหละครับเราจะมาเล่นแบบพวกนี้ครับ
อ่ะเราก็ว่ากันประมาณนี้เราก็ถือว่าเราเสนอทางออกเราเสนออะไรต่อมีอะไรนะเราไม่ได้สักแต่ว่ามาบทขยี้มาวิพากษ์วิจารณ์นะเรามีข้อเสนอแนะแนบไปด้วย
ครับ